มนต์ขลังแห่ง ดนตรีอีสานพิณและแคน มีความรักและศรัทธาของชุมชน ผมเองรักเมื่อเป็นเด็กๆเพราะชอบเพราะ อดีตนะครับคือบิดาและพ่อเป็นหมอลำนี่คือความลึกๆในใจวันนี้โอกาสอันยิ่งปลื้มจิตอย่างมากได้มีโอกาสมาส่งเสริมลูกหลาน นี่เป็นความสามารถนะครับรองแชมป์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับน้องๆได้มาสอนเยาวชนของพวกเราเป็นอาจารย์ด้วยเป็นครูด้วยเป็นลูกศิษย์ด้วยก็คือศิษย์วัดนะครับ เป็นนักจิตอาสาน้องปังคุงนะครับมาช่วยทางวัดท่าพระทายและวัดป่าแสงอรุณนะครับ ครับจวดจวดครับจวดจวดเสียงจวดจวดในลูกหลานเนี่ยปรบมือโอ้ยเป็นพลังใจหลายมีแห้งครับฟังเสียงพิณเลยกินข้าวแซ่บ เสียงปรบมือนะครับเป็นพลังบวกให้กับน้องๆเป็นพลังใจให้กับศิษยานุศิ ศิษย์ของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรดิลกนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของ ท่านนะครับจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนสองสามท่านนะครับจากโรงเรียนนะครับ เทศบาลบ้านหนองใหญ่ และก็จากโรงเรียนนะครับแก่นนครวิทยาลัยนะครับ ครับก็ขอเสียงปรบมือเป็นพลังบวกให้กับน้องๆทั้ง